ลงคายดักปลา
นี่แหละ
โอ้โห กี่ตัวเนี่ย
สามตัวสี่ตัว
หกสิบเซนปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
อีสบัดเอ้ย
อนุมงสิบสองเลย
อืม
นี่มงแปด
สิบ
คู่เลยนะ
คู่เลยเหรอ
คู่
เราจะไปปลาใหญ่แล้ว เออ
ทำไมเขาไม่ให้ลง
ดาบตรา
ที่ว่าที่ว่าบ้านหลังเดียว
ใส่ใส่ปากเดียว
ไปเอาบ้านหลังเดียว
อันนี้ก็ไม่ให้นะ
ให้
น้อยถ้าแต่เชิดมองซดเลย
ตาม อืมปลามันเล็ก
เชิดไม่คง
ลงนอด หมดเท่าใส่หมดเท่าหนอ
อ๋อ
บ่อยู่อยู่สัสงัดโมน้องไตรทม เปียมันเปิล อันนี้โมซาเลหนอ ผู้ผู้มวยมุนเตรียมทมหลังขึ้นยังหนอ จะอยู่มุมน้องเมียราโม
แต่เชิดตับตะสเกอร์
อืม
แต่วันปกีโม
เออ นี่ไทยเนานี่
ตายะแล้วนี่
ปดยากอีหลี เสียง ดอกมงเอ้ดอกไตร เสียงกี่ดอกม่วงดอกไตร นับ
ตรงไหนบ้านชั้นเดียวตรงไหน
ไปอีกเลยไปอีกหน่อย
อันอันเยอะนะ
ปลาใหญ่เยอะอยู่นู่น โอ้โห มันก็โอเคอยู่นะมองสิบเซนมันก็
ปลดไม่ได้
พอได้อยู่
ตัวใหญ่ละตัวใหญ่
เตี้ย
มือดอกอะ
ต้องบาน นี่เอาท่าทมโหน
เจอเทคลาหนอ
ขายมัวกิระเฮ
สีหน้าหนอ โอ้
แต่ทางใดเวียมเมียนบานลู
หกสิบเซนเจ็บเนาะ เสียง เสียง กลับ กลับมาเนี่ย
เสียงគិតមិនដោះមួងណា
เทนอกจากไร
ตรงนี้ตัว มันติดหรอกมันพันนะตัวใหญ่นะสิบสองเซนนั่นเนาะ เนาะ
เออ
นะ สิบสองเซน
อยากเอ้ย อยากแล้ว
นี่ก็นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้โห อยากแล้ว มัน ความใหญ่กว่ามอง
ออกนี่หรือไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
หมดแล้วมั้ง จะไปใส่
จะเก็บอ่ะ